สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอภูมิปัญญาด้านเกษตรกรรม
จะพาคนดีนะมาเที่ยวปักใต้ ปักใต้บ้านเรา
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับว่าไงว่ามาเลย
คุณพ่อคะ เรามีวิธีการปลูกมังคุดยังไงหรอคะ
มังคุดก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่ามังคุดเนี่ยใช้ ความห่างระระหว่างต้นเนี่ยสิบเมตรหรือว่าเก้าเมตร
แล้วฤดูมังคุดมีฤดูอะไรบ้างคะ
ก็มังคุดเนี่ยภาคใต้เนี่ยก็มีก็ ช่วงเมษาเนี่ยจะเริ่มออกดอก แล้วก็ช่วงปลายปลายมิถุนาหรือว่าต้นมิถุนาเนี่ยจะเริ่มก็เก็บผลผลิต
อ๋อแล้ววิธีการเก็บนะคะเก็บยังไงหรอคะ
ก็เนี่ย ใช้ไม้ที่เป็นตะกร้อเนี่ย
ลุ่งไปเลยเหรอคะ
ไม่ไม่แล้วก็ใช้ ลูกไหนที่ว่ามันแทงเข็มหรือมันเข้าหม้อภาษาใต้ก็เข้าหม้อเข้าหม้อ ลูกที่ว่าออกสีชมพูสีชมพูเนี่ย แล้วก็เก็บสอยลงมา
อ๋อ
แล้ว มังคุด ทำเป็นอะไรได้บ้างคะ แบบ ไป
แปรรูป
แปรรูปค่ะ
มังคุดก็มีกินสดแล้วก็เป็นมังคุดคัดกินไอ้มังคุดคัดเนี่ยใช้มังคุดแก่ <coughs> แล้วก็ใช้ไปทำไวน์ เปลือกมันเนี่ย ก็มีประโยชน์นะเปลือกมันเนี่ยเป็นสกัดเป็นเครื่องสำอางก็ได้ทำสบู่ก็ได้ มันไอ้ผลผลประโยชน์มันใช้ได้หลายอย่างเนี่ยไอ้ผล ของมังคุดเนี่ย แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปพัฒนาหรือทำกันผลิตกัน
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
อะไรใหญ่เอ่ย
จะพาเราไปเล่นั่งลุงโนราดำน้ำดูปลาในเลปะการังสวย
ตั้งกิ่งไม้ตกมาแล้วจะหัวเราะก่อนสัญญาณเลย
แรงที่ทำให้เธอหน้าแดงแล้วพี่มีคำอีแรงอีแรงให้เธอได้รู้ ถ้าหากไม่รักนะก็ไม่พามา ถ้าหากไม่ชอบนะก็ไม่พามา ถ้าไม่ทุกข์ใจนะก็ไม่พามาเธอละไม่ต้องกลัวว่าเสียเวลารับรองได้มาเธอจะติดใจ ถ้าหากไม่รักนะไม่พามาดู ถ้าหากไม่ชอบนะไม่พามาดู ถ้าไม่รักจริงนะไม่พามาดูก็เพราะว่ารักและชอบเธอจังหูเลยอยากให้เธอมาอยู่ปักใต้ อยากพาคนดีละมาอยู่ปักใต้
มึงปีนก่อนดิ
ปักใต้บ้านเรา ใกล้ทะเลใกล้ภูเขา สร้างครอบครัวเราอยู่ที่ปักใต้ โอ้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  โอ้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  จะพาละไปแลนั่งลุงโนราดำน้ำดูปลาในเลปากการังสวย
ไอ้หมอมาแล้วเนาะ
จะพาละไปกินข้าวแกงเครื่องแรงที่ทำให้เธอหน้าแดงและมีคำว่ารักได้แรงให้เธอได้รู้
อร่อยไหมคะ พอแอป
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
พอ
แล้วไม่ถือมังคุดกันด้วยเหรอถือมังคุดคนละลูกดิ
พอแล้วมั้ง